วันนี้ครับเราอยู่ที่นครราชสีมา ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่เรามักจะได้ยินคือเขาใหญ่ เราจะไปที่อุทยานเขาใหญ่เลย เราจะไปดูว่าธรรมชาติที่นู่นเป็นยังไงอะไรยังไง เดินป่าห้ามพูดเรื่องสัตว์ ใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะเจอช้างใช่ปะเรามีนักเลงมาขวางทาง เฮ้ย บรรยากาศตอนนี้ลมพัดแล้วแบบเสียงใบไม้
มันอยู่ในเกาหลี
เฮ้ยมีกวางอยู่อย่างนี้เลย ดีจ้ะตัวเอง วันนี้ครับเราอยู่ที่ไหน
เขาใหญ่ เขาใหญ่
โคราช ผมเข้าใจว่าโคราชคือชื่อจังหวัด แต่มีเพื่อนผมบอกว่าเป็นชื่อที่แบบเขาเรียกกันเก่าๆนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยใครรู้ที่มาที่ไปช่วยบอกด้วยละกัน แต่ปัจจุบันชื่อตามหลักคือนครราชสีมา แต่เป็นชื่อที่คนเขาเรียกกันก็คือโคราช โคราช โคราชอะไรอย่างเงี้ย
โคราช
ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่เรามักจะได้ยินคือเขาใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะเขาใหญ่มันกว้างมาก แต่วันนี้เนี่ยเราจะไปที่อุทยานเขาใหญ่เลย เราจะไปดูว่าธรรมชาติที่นู่นเป็นยังไงอะไรยังไง ไปตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว ขับรถจากกรุงเทพประมาณกี่ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมง
เนี่ยครับ มันจะมีป้ายใหญ่ชัดเจนเลยนะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้จะไปไหนคะ
ครับ ผมมาเที่ยวอะครับ
เข้าไปในอุทยาน
ใช่ครับ
ชำระเงินคนละ40รถยนต์50กี่คนคะ
3 คนครับผม
170 บาทคนไทยด้วยป่ะ
โอเค ใช่ครับ ทำไมคนไทยมีส่วนลดเหรอครับ หรือว่ายังไง
ถ้าต่างชาติจะอีกราคา
อ๋อโอเคครับ เป็นเรื่องปกตินะ เพราะเวลาผมไปต่างประเทศนะครับ ราคาต่างชาติเนี่ยเขาจะเป็นอีกราคาหนึ่งเนื่องจากว่าเขาก็ต้องการให้คนไทยมีสิทธิพิเศษ เพราะเราเป็นคนไทย เราได้บัตรแล้ว ขอบคุณมากครับ คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย เท่าที่ผมได้อ่านใน Google นะ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเชิงธรรมชาติ มันมีทั้งน้ำตก มีป่าบางทีเดินไปเดินมา มีช้าง มีสัตว์อะไรด้วย
ท่องเที่ยว ด้วย
คือเอาต้องเข้าใจว่า yes I go เนี่ยเป็นการเที่ยวที่แบบเราไม่ได้มีการวางแผน 100% ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นอ่ะเพื่อนๆได้สัมผัสได้เลย สิ่งที่เราเจอเนี่ยคือสิ่งที่เราแบบเจอแบบไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาแบบไม่รู้เรื่องเนี่ยเพื่อนก็จะเจออะไรประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่ ระวังช้างป่าให้ระวังด้วยนะ เดี๋ยวหยุด ผมอยากจะไปอ่านประวัตินิดนึงให้เพื่อนๆได้รู้ ใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะเจอช้างใช่ปะอย่างน้อยผมได้เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ยถ้าเจอช้างเป็นยังไงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจอช้างเนี่ยหยุดรถให้ห่างจากช้างอย่างน้อย 30 เมตรงดการใช้แฟลชถ่ายรูปอย่าใช้แตรรถให้ติดเครื่องรถยนต์ไว้เสมอพบช้างในเวลากลางคืนให้ใช้ไฟต่ำหากตกอยู่ในวงล้อมของช้างออกทางที่ช้างน้อยที่สุดเนี่ยต้องระวังเลยนะคือเวลาคนที่เลี้ยงสัตว์เขาจะต้องดูตรงเนี้ยช้างเมื่ออารมณ์ดีหูจะสะบัดไปมาหางแกว่งอารมณ์ไม่ดีหูจะกางไม่สะบัดหางจะตั้งงวงจะนิ่งแข็งโอเคตรงนี้เขาก็จะมีบอกป้ายทั้งหมดเลยเนี่ยศูนย์บริการนักท่องเที่ยว4 กิโลเมตรลานกลางเต็นท์อ๋อมีการเต็นท์ให้นอนด้วยน้ำตกก็มีนะมันมีทั้งจุดชมวิวมีอะไรหลายที่เลย
คิดกันเลย
เราจะไปแบบไม่รู้ไม่อะไรเลยนะเราจะใช้เวลาประมาณ2
ไม่รู้
ชั่วโมงตรงนี้เพราะว่าเราต้องกลับในอำเภอเมืองถ้าเรามาจากกรุงเทพอะครับเขาใหญ่จะถึงก่อนอำเภอเมืองนครราชสีมาแล้วก็หรือโคราชโอ้ถ้าหล่นนี่คุณโดนสายไฟเลยนะ คือแบบทางมันไม่ใช่เล่นๆเลยนะคือแบบโอ้โห แล้วดูวิวสวยมากให้อารมณ์มันกับอยู่เกาหลีนิดๆหน่อยๆเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหน่อยๆนึง อันนี้คือที่แรกที่เราจอด เฮ้ยลิงมาลิงมา เฮ้ยวิ่งเพื่อ เฮ้ยมันมากันอย่างนี้เลยเหรอวะ เนี่ยเขาบอกระวังลิง beware of monkeys attack ระวังลิงจะโจมตีผมมองว่าถ้าเราไม่มีอะไรสักอย่างกับมือน่าจะไม่โดนอะไรเฮ้ยคือหลังจากที่เราจ่ายเงินแล้วก็ขับรถยาวมาเนี่ยนี่คือที่แรกที่มันสมควรจอดที่สุด
ใช่
ไปเราไปดู อันนี้เขาก็ขายในร้านสวัสดิการมีขายกาแฟขายน้ำทางนู้นคือมันก็ไปที่ต่อไปเป็นน้ำตกจุดชมวิวอะไรอย่างอื่นอีกอันนี้ที่แรก อ๋อมีตรงนี้ถ้าเป็นฤดูนกจะมีนกบินด้วย นี่คือเทือกเขาใหญ่ก็คือตรงนั้นเทือกเขาใหญ่
อันนี้นกอะไรนะ
ไอ้นี่คือเขาแผงม้า
มรดก
เขาวังหินเนี่ย เขาก็ชี้หมดเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูบางต้นไม้เป็นสีชมพูเลยคล้ายๆอารมณ์ซากุระที่เกาหลีอะไร เฮ้ยมันเป็นมรดกโลกด้วยเหรอคือไอ้ตรงเนี้ยเขาใหญ่เป็นมรดกโลกว่ะเพิ่งรู้ อ่ะเราจะมาดูว่าไอ้เนี่ยมันถ่ายรูปบ่อยมันโพสท่าให้คนถ่ายรูปจะดูว่ามันจะถ่ายรูปคนเก่งปะ โอเค เราจะได้รู้ว่าเรามาถึงแล้วไง โอเคได้ก็ได้
เอามาหนึ่ง เร็ว สอง จบ
สวยแล้วแก เดี๋ยวเราจะไปที่ที่2ต่อนะเดี๋ยวไปเจอกันที่2เป็นยังไงว่ากันโหถ้าร้านกาแฟน่าจะได้ดูดิด้านบนมีเก้าอี้อะไรให้นั่งด้วยนะ จากที่เราหลุดจากโซนแบบระหดมากเลยนะพอออกมาปุ๊บจะเป็นทุ่งหญ้าสวยมากคืออากาศมัน
แบบเย็นอ่ะแบบเย็นๆอ่ะไม่ได้ร้อนที
เย็น เราจะไปดูว่าที่เขาจอดรถกันเยอะๆมันคืออะไร หอดูสัตว์หนองผักชีอ่ะไป อากาศตอนนี้คือแบบให้อารมณ์เหมือนเชียงใหม่หน่อยนึงคือแบบผมจะบอกคือมันอากาศเย็นสะอาด หอดูสัตว์หนองผักชี900 เมตรใช้เวลาเดินประมาณ10 นาทีสัตว์ป่าที่พบเส้นทางได้แก่กวางเก้งหมูป่าช้างอ๋อเพื่อความปลอดภัยอย่าเดินออกนอกเส้นทางงดใช้เสียงขณะเดินกรุณาอย่าหักเด็ดหรือสัมผัสพืชพันธุ์โปรดกลับมาก่อนคือตอนนี้แสดงว่ามันเปิด
เปิดอยู่
ใช่ไหมใครเข้าไม่เอาไม่ให้มอเตอร์ไซค์อะไรเข้าคนไทยจะมีความเชื่อที่ว่าเข้าเดินป่าห้ามพูดเรื่องสัตว์ร้าย
เราเดินได้
ขอโทษ
เพราะฉะนั้นห้ามพูดเข้าใจ
ขอโทษ
นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติ คือป่าเนี่ยมันมีการซ่อมแซมด้วยตัวของมันคือตอนนี้เราเป็นคนนอกพื้นที่ที่มาที่นี้เพราะฉะนั้นอ่ะเขาพูดอะไรอะไรยังไงเนี่ยเราก็ควรเชื่อ
ใช่มาลงหลงเลยอ่ะ ไม่เชื่อ
นะเฮ้ยเราลองเงียบๆนะ
กูได้ยินเสียงหมา
มึงเข้าใจมึงเงียบไหมแล้วมึงฟังแล้วมึงนับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกัน มึงได้ยินเท่าไหร่
สี่
มึงอะ
เดียว กรุกรุกรุก
ไอ้เหี้ยไม่มีประสาทแยกเยอะออกเลยกูได้ยินประมาณ3อย่างนั้นแหละคือแบบโอ้โหดูดิ คือเราคิดว่าเอ้ยเราอยู่ประเทศไทยอุทยานไม่มีอะไรหรอกที่ไหนที่เป็นอุทยานเนี่ยเราอย่าคิดว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อไม่ใช่จริงๆมันมีอะไรเขาถึงให้ความสำคัญแล้วตั้งเป็นอุทยานถ้าเขาไม่ทำอุทยานคนก็คงมามั่วอะไรหมดเราก็เจอป้ายนี้ห้ามเอาแอลกอฮอล์ห้ามให้อาหารสัตว์ป่าไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าอุทยานไม่อนุญาตให้กางเต็นท์ห้ามจุดพลุห้ามเก็บพันไม้ห้ามส่งเสียงดังรบกวนบุคคลอื่นห้ามทิ้งขยะ บรรยากาศตอนนี้ลมพัดแล้วแบบเสียงใบไม้
เหมือนอยู่ในเกาหลี
คือทางขนาดทางเดินยังโคตรสวยอะ
ถ้ามาตอนเย็นอีกนะ สวยมาก
นะว่าเขาบอกว่าห้ามเข้าเกิน6 โมงเย็นมาก สังเกตดินี่มันใส่รองเท้าแตะเดินโอ้โห ไม่ตอนนี้เดินลุยง่ายรองเท้าวิ่งอะห้ามส่งเสียงดัง หอดูนกน่าจะอยู่ตรงนั้นนะที่สูงที่สุด
ผมนะ
เราถึงปลายทางของที่นี่แหละแต่ต้องยอมรับว่าเราไม่เห็นสัตว์เลยนะแล้วก็เมื่อกี้เราถามคนที่ได้สวนทางเราเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย
แต่ว่าได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ได้เห็นวิวทิวทัศน์อย่างนี้ก็โอเคละ
สบายใจ
โหมีบ่อน้ำด้วย
กระโดดน้ำเลยไหมเล่นน้ำไหม
ห้าม พักค้างแรมที่นี้แสดงว่าขึ้นได้เขาไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าห้ามขึ้นความเป็นมาหอดูสัตว์หนองผักชีโดยสังเขปอ๋อคือเมื่อก่อนตรงเนี้ยคือชาวบ้านเคยมาสร้างที่อยู่
อ๋อ
แล้วพอเวลาเขาถูกสั่งห้ามให้ย้ายออกมาเนี่ยนะ
ย้ายออก
ทำให้พืชผักที่เขาเคยปลูกโดยใช้แม่น้ำนี้เนี่ยทำให้เขาก็ตั้งไว้ตรงนั้นนะแล้วก็สัตว์อะไรก็เดินออกมากินมาอะไรมันทำให้เป็นหอดูนกพันสัตว์แต่ว่าตอนนี้ไม่มี เราขึ้นไปขึ้นได้ เพราะว่าอยู่ที่สูงอาจจะมี
งั้นมันจะขวาง
เข้าใจแล้วทำไมเขาห้ามพัก คือตรงนี้คือโอ้โหอากาศดีมากมีเก้าอี้มีอะไร ดูดิ คนเมืองบอลมีทุกที่เลย ป้ายเนี่ยครับผมคาดเดาว่านะน่าจะเป็นสัตว์ที่ได้ถูกค้นพบบ่อยณบริเวณนี้ มีช้างป่ามีกระทิงกวางป่าเม่นหมาในเนี่ยก็ตามนี้เลย คืออยากเจอช้างด้วยพวกหมาในก็อยากเจอคือนี่ก็อยากเจอนี่ไม่ค่อยได้เจอแต่ช้างคือต้องเข้าใจว่าช้างเนี่ยปกติเราจะเจอตอนที่มันอยู่สวนสัตว์ใช่ป่ะอยากจะเจอแบบที่มันเดินแบบธรรมชาติอะ
อันนี้อะไร เออสวนสัตว์ อยู่ในป่าแบบธรรมชาติอ่ะ
เดินอยู่เนี่ยอานัสเจออะไรบางอย่างตอนจะเดินกลับนี่ ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห
โอ้งอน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 
โอ้ โหเงินเงินเงิน โอ้โหอย่างเท่อะเพื่อนๆโอ้โห
ก็เรียกไม่ได้ยิน
โอเคบางเงี้ยเต็มมันเลยปรตเรดอกกันดูมันใส่หูฟังแล้วคนเรียก10-20
นี่ แบบนี้
ครั้งไม่ได้ยิน ไปที่ต่อไปที่ไหนว่ากันแต่ตอนนี้เราเริ่มมึนหัวแล้ว ถัดไปคืออะไรเนี่ยร้านอาหารเหรอใช่โอ้โหแต่ร้านเงียบมากเลยนะก็ต้องเข้าใจอะนะช่วงสถานการณ์นี้
แบบพอ
Hello, what's good, man? What's your name? You single, huh? I love you.
Friend.
Hey, where's your family? I have to go, right? Bye. เราก็แวะกลางทางเพื่อมาดูตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำซึ่งสามารถยืนตรงนี้และถ่ายรูปอะไรได้เนาะ โอเคแต่ผมไม่ได้ต้องการถ่ายรูปกับมัน Let's go. คือตอนนี้ครับลานกลางเต็นท์เนี่ยเราจะไม่ไปเพราะเราจะไม่ได้กางเต็นท์
ใช่
แต่ว่ามันจะมีน้ำตกอยู่สองน้ำตกเหวสุวัตกับน้ำตกเหวนรกเราไปน้ำตกเหวสุวัตแล้วกันเพราะว่าดูจากป้ายเนี่ยน้ำตกเหวสุวัต
ขึ้น
มีป้ายตั้งนานแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว
ตั้งแต่ขึ้นมาแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เป็นพิเศษไป
ใช่
สถานีกางเต็นท์น่ะนะซึ่งเราจะมาดูว่ามันกางเต็นท์ยังไง เป็นอย่างนี้ เห็นเต็นท์ละ
นี่เสียดายที่แบบบินไอ้นั่นไม่ได้
บินโดรนไม่ได้
นั่นน่ะกว้าง
เฮ้ยมีกวางอยู่อย่างนี้เลยแต่เราไม่เข้าไปใกล้มันนะสงสารมัน
เดี๋ยวมันวิ่ง
คือแบบมีแม่น้ำลำคลองอะไรตรงนี้อะนะแล้วก็มีการวางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่าสนใจมากเลยอะมากับเพื่อนมากับแฟนมากับครอบครัวไอ้นี่คือโซนประกอบอาหารคือให้อารมณ์คล้ายๆเข้าค่ายอะไรเงี้ยโอ้น่าสนใจน่าสนใจไอ้นี่เราเอามาเป็นความรู้คือวันนี้ยังไงเรามานอนที่นี่ไม่ได้เนื่องจากเราไม่ได้เตรียมพร้อมแล้วก็เราจองโรงแรมที่นู้นแล้วเนื่องจากพรุ่งนี้เราจะมีไปถ่ายที่อื่นของโคราชอีกเพราะไอ้นี่มันเป็นทางก่อนที่จะไปถึงตัวเมืองโคราชไง
ธรรมชาติ กวางจะเข้าเต็นท์
ที่เขาบอกว่าสัตว์ป่าอยู่อ่ะสัตว์ไม่อยู่
ใช่
ส่วนที่คนอยู่สัตว์มาอยู่เพราะอะไรรู้ไหมมันมีอาหารจะไปช่วยพี่สาวสองคนนั้นกางเต็นท์จัง
มีอาหาร มาเลยน้องมานี่มา
มันมอง let's go เรามีนักเลงมาขวางทาง ระวัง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 เขา โอ้โห
น้องรักสบายดีไหม
นักเลงดักปล้นอาหาร
สบายดีไหม ไปไหนเฮ้ยมานี่มา
ไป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 
เฮ้ย โอ้ตูด
ระวังระวังนะโค้งอันตรายเนี่ยจริงๆเราต้องอยากให้อาหารนะแต่ว่าเขามีสั่งห้ามแล้วห้ามให้อาหารต้องเข้าใจแหละบางทีอ่ะเพราะบ้านผมอ่ะมีลิงเยอะมากที่แถวบ้านนะแล้วบางคนด้านนอกอ่ะมองว่าโอ้ยมันคือสถานที่ท่องเที่ยวคนนอกหมู่บ้านไงเราควรให้อาหารแต่คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาเบื่อแล้วลิงเข้ามากระจายมาอาละวาดในบ้านมาอะไรของหายเอาหินซัดนู่นนี่นั่นเขาชาวบ้านก็เลยเขาไม่อยากให้อาหารลิงเพราะกลัวลิงจะมาบ่อยอ่ะมาคุ้นเคยกับคนอย่างนั้นโอ้โห
อยากให้แต่ใช่เขา ใช่ผมจะมาบ่อยมาติดชินแล้วก็แบบใช่
สถานที่ที่เขาจอดเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเป็นวันท่องเที่ยวคนจะเยอะมาก
เยอะมากไม่มีที่จอดเลย
อันนี้คือทางลงน้ำตกส่วนใหญ่น้ำตกเขาก็จะไม่ให้เอาอาหารเอาอะไรมานะเครื่องดื่มเพราะว่ากลัวว่าคนเขาจะทิ้งขว้างอะไรมั่ว ห้ามโดรนบินลงน้ำตกทางนี้
ลงน้ำตก บรรยากาศมันก็จะไปขึ้นน้ำตกเอราวัณ
คือก็เป็นน้ำตกที่แบบมันคือน้ำตกแต่ว่ามันยังไม่ได้เด่นเหมือนกับสถานที่อุทยานแห่งชาติ
เหมือนในเอราวัณ ใช่
ที่เราไปลานสุดการนะอันนั้นคือแบบจะขึ้นชื่อเรื่องนี้แต่นี่ผมว่าอุทยานนะจะขึ้นชื่อแบบหลายๆอย่างเรื่องสัตว์การวางกลางเต็นท์มีน้ำตกอะไรประมาณนี้
ใช่
เขาบอกห้ามเสียงดังทำไมมีคนเสียงดังเลยเนี่ย
ไม่รู้คน
ต้นไผ่เนี่ยเอาไปทำว่าวได้เลยอะนะ
เออว้าวคืออะไร
ว่าวไงที่เล่นใคร
อ๋อแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แบบยืดสายเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่นี่ใช่ถ้าอย่างนั้นคนละอย่างกันโอ้ยคือมันเมื่อกี้เราดูว่าลึกนะแต่พอเดินบันเดินนิดเดียวอะถึงแล้ว
ลงมา
แต่น้ำสวยมากอะ มันคนละอารมณ์กับน้ำตกที่เราไปนะแต่นี่มันก็สวยอีกแบบนึงแต่ว่าเท่าดูจากสีแล้วมันไม่น่าเล่นเท่าไหร่โอเคทุกคนผมว่าคลิปวันนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้แหละกันนะตอนนี้เรามืดแล้วและแต่เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกแล้วเราต้องรีบเดินทางกลับที่พักเราต้องขับกลับตัวเมืองอีกอะใช้เวลาระยะเวลาน่าจะ 1-2 ชั่วโมงคลิปวันนี้ครับผมก็มาให้เพื่อนๆได้รู้จักว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นยังไงแบบที่บอกเขาใหญ่มันกว้างมากๆเท่าที่ส่วนตัวที่กูแบบรู้สึกมาและ
ใช่ แล้วถ้า สอง สอง
happy ตรงนี้ก็คือการที่มันกว้าง
อ่า
ได้สัมผัสธรรมชาติไอ้ที่เราเดินที่ต้นไม้อะไอ้นั่นคือสุดยอดมากจะได้ปะถึงแม้ไม่มีสัตว์ก็ตามแล้วก็จุดกลางเต็นท์เนี่ยมีกวางอะไรเดินด้วยตรงนี้ใช่สำหรับผมอุทยานแห่งชาติเนี่ยที่จุดคือเด่นๆเลยคือกลางเต็นท์
ใช่ สุดยอดมากเลยสวย มีกวางมีสัตว์ เออ
มันอำนวยความสะดวกมากๆโอเคเดี๋ยวคลิปวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเราไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นโคราชอีกเดี๋ยวเป็นยังไงอะไรยังไง
อ่า ก็
ถ่ายที่ไหนเดี๋ยวว่ากันตอนนี้แค่ต้องการกลับห้องไปเช็คอินไปอะไร
ว่ากัน อาบน้ำนอนปะแป้งเย็นๆกับ
เดินทางไปคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับบาย
ปะ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ นี่ระหว่างทางที่เราจะกลับอะเนาะเราไม่เห็นตัวช้างแต่เราเห็นขี้ก็ยังดีดูดิเป็นอย่างนี้